อู้นี่นี่ดอกบางแง่นึงข่อยบ่เห็น
ไปไป
อืม อืม
อุ้ยบักยังงามเลยเกียเกีย
อืมพี่น้อง
ว้ายนี่กระดอกบักใหญ่เลย
อืม
ว้าย ว้ายว้ายนี่ดอกบักใหญ่นึงงามนึงนี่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 
<laughs> ดีใจ ดีใจครับเนาะ
ตั้งกันเลยอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
เออ
ตั้งกันเลยอยู่เห็นมั้ย
เดี๋ยว ดอกบางแง่พี่น้องโอ้
มันมันมันละมันละ มันเกียร์บังเงินกัน
อ่ะกาบ่เก็บบ่ใส่เจ้าบ่มีมาปาดตาเพิ่น
ว้ายบังขาคุณน่ะแข็งถือเลยคุณน่ะใช่ไหมนี่หันเห็นมั้ย
อืม อืม
อืม
อืม
ปาดอดสอนเด้
อืมพี่น้อง อืม
อุ้ยแกงในหวานดีใจอันผ้าผ้าเครื่องเนาะได้สี่ดอกใส่สี่ชิ้นเนาะสี่เพียงเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่หลายมันกับบลมปากกังผ้าเอาแล้วนี่อุ้ยงามแท้ไปไปไปนี่เบิ่งเกียร์แท้นี่ก่อนค่ะ ย้ายมาเลยย้ายมาเลยนี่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 เต็มนี่ป้าด
เออพี่น้อง เห็นบ่ครับมีแต่ดอกงามพี่น้องเนาะ เห็ดเผิงเขาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาคือบ่แม่นเห็ดกินได้ที่ไหนได้เห็ดกินได้เด้อพี่น้องเนาะ
มัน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 
ดอกหน่อยก็มี
ว้ายนี่งามเลยแท้พี่น้องที่บ้านแข็งเด้อบ่ได้เท่าเด้อนี่ผลลงมาใส่นี่ มันแข็งตีนยังแข็งอยู่งามงามงาม
ที่มันอันนี้เพราะว่าฝนตกลงมาใส่เนาะครับเนาะมันก็เลย
สวยสวย ย้ายมาหอดพี่
มันก็เลยเหมือนกับเอ่อเพิ่นแก่แล้วนะครับคุณ
พี่ พี่ดอกน้อยๆนี่
คุณนะครับ
มัดมันแล้วมันแล้ว
ฝนก็สิมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะท้องฟ้ามืดตึ๊บมาเลยครับ นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่า คือเก่าครับนะครับคนมักป่านะครับเนาะกะสิเปลี่ยนป่าว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเปลี่ยนชื่อกันเพราะว่าอย่างเพราะว่าเป็นแหล่งหากินขนาดใหญ่เนาะครับเนาะ ที่บ่ต้องเสียเงินนะครับเนาะป่าเพิ่นก็ปลูกเห็ดปลูกหน่อไม้ปลูกผักต่างๆนานาชนิดให้เฮาได้กินเนาะครับเนาะ ปลูกไว้แล้วเพียงแต่ว่าเฮามาหากินเฮาก็ อ่า บ่ทำลายธรรมชาติเนาะครับเนาะบ่ขุดหัวขุดหยังเพิ่นไปนะครับเอาเอา เอาไปแค่กินได้นะครับเนาะอันใดที่เฮาบ่ได้กินกินบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเพิ่นไปบางคนก็ เอาหัวเอาหยังไปขายเนาะครับเป็นการ ทำลาย นะครับเนาะ ก็ ไปพี่น้องมาเมืองกันว่าผมจะพาพี่น้องมาหาหยังนะครับเนาะ ปีกายนี่ออกหลายหลายนะครับเนาะปีนี้มาเมืองว่าสิพ้อเพิ่นบ่เนาะ นะครับ แม่บ้านพยายามไปก่อนแล้ว ที่พามาหาก็คือเห็ดผึ้งนกยูงนะครับป่านี่พี่กายนี่อู้เป็น เป็นป่าเลยครับเนาะ ท่านพี่น้องอยากเห็นว่าเป็นลักษณะแนวใดงามปานใดนะครับ ไปเมืองคลิปเก่าๆนะครับเด้อ อ่า เมื่อปีที่แล้วเนาะลงไว้อยู่นะครับ หลายคลิปอยู่นะครับ เกี่ยวกับเห็ดผึ้งนกยูง นะครับ สวยงามมากนะครับ อ่าปีนี้กำลังหานะครับกำลังสิเข้าป่ามาหา นะครับ ครั้งแรกของปีในการมาหาเห็ดผึ้งนกยูงนะครับสิได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันได้ครับเด้อก็ลองมาเข้ามาหาเมือง นะครับเนาะ อาจจะได้หรืออาจจะบ่ได้นะครับแต่ว่าป่านี่ก็รกแน่เพราะว่าบ่ค่อยมีคนเข้า ป่าที่ผมพาพี่น้องมาหา มาหาเห็ด หาหน่อไม้นี่หน่อไม้สิหาไกลในจังหน่อยแต่หาเห็ดนี่สิเอาหม่อมแม่มอยู่กับป่าไอ้กับบ้านนี่แหละครับบ่ได้ไปไกลบ้านเนาะครับเนาะ นะครับบ่ได้ห่างจากบ้านมีกิโลก็จังหาหน่อไม้นะครับเนาะ นะครับ
โอ้ยเฮ็ดอันนี้เฮ็ดเพิงอันนี้เฮ็ด
เห็ดเผิ่งยัง ฮะ
เฮ็ดเพิงเขาเฮ็ดเพิงเขา
เห็ดเผิ่งเขาเอามาหาเห็ดเผิ่งนกยูงพองเห็ดเผิ่งเขา
อีกดอกนึง
เดี๋ยวไปเมืองเห็ดเผิ่งเขาพี่น้อง แม่บ้านว่า พอเห็ดเผิ่งเขาเพิ่นว่านะครับเนาะคือป่าเพิ่นก็ยัง ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับเนาะ นะครับก็ เอ่อ ก็สิออกหลากหลายเนาะครับเนาะ ใส่
นี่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 เฮ็ดเพิงเขานี่ นี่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 ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่นี่นี่
โอ้แนมบ่เห็นเอาเอาออกมาออกมาแนมบ่เห็นดอก
นี่ อยู่ในป่ามันอยู่ในหกเลยเนาะดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ก็ดอกตูมพี่พี่ข้างพี่
บ่เห็นดอกเอาออกมาโลดกล่องบ่เห็น
ว้ายมันมันได้สองดอกพี่น้อง เฮ็ดเพิงเขา เดี๋ยวเพิ่งก่อนหาหมูเพิ่นเนาะ อ่ะเฮ็ดเพิงเขาได้อีกแล้ว
นี่ครับ
งามแท้
งามอยู่ครับพี่น้องป่านี่มันจะส่วนมากจะเป็นป่าเพกนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นป่าเพก
ๆบ่ได้อัน
และเห็ดก็จะงามเลยครับพี่น้องแต่ละชนิดนี่ เห็ดละโงกออกหลายๆคือกัน ป่านี่ อืม
ไปเฮ็ด แล้วท่านหมุนกันนะยังเฮ็ด
พี่น้องมาปล่อยอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ ดอกไง แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะคือเป็นแนวนี้อ๋อแม่นอยู่แต่เน่าแล้ว เพิ่นเน่าแล้วครับเพิ่นแก่แล้วนะครับเนาะ เห็นอยู่แต่เน่าแล้วมันแก่แล้ว นะครับเป็นมันต้นไม้พี่น้อง ต้องเปิด อันนี้มึงได้ดี นะครับ แต่ว่าเห็ดเผิ่งนกยูงบ่ทันออกนะพี่น้องแต่เห็ดเผิ่งเขาเห็ดเผิ่งเขาออกอยู่ครับป่านี่ นะครับ หกแห้งครับพี่น้องบ่ทันบ่มีผู้ใดเพิ่นเข้ามาเนาะ เอ่อก็สิเข้ามาคนสองคนนี่ล่ะมึงส่งเพราะว่าเห็นห้อยหักงาใหม่หักหยังอยู่เนาะเพราะว่า เอ่อ หกลกแรงนะครับลกแห้งนี่ห้อยบัญเชีย นะครับ ห้อยบัญเชียใบใหม่ใบยังเปิดมึงนะครับนะ นะครับสรุปแล้วเห็ดเผิ่ง นกยูงป่านี่บ่ทันได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ อืมจะเห็นเห็ดเผิ่งเขาแทน นะครับนี่ไงพี่คือกำลังกินอยู่นี่ แม่นบ่แม่นเห็ดเผิ่งนกยูงบ่
ไหน
อืม นี่ก็เป็นแนวนี้
เฮ้ย เห็ดผึ้งเขา
เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง
อ้าวนี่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 
ขาบักใหญ่นึง
นี่เบิ้งไหนเบิ้งน้ำไม่บ้านนี่
นี่นี่ครับ
นี่เห็ดผึ้งเขาเนี่ยนี่แหละอีคือกินเพิ่น
นี่ครับหน้าตาจะบ่ค่อยน่าทานหรอกแต่ว่า
เพิ่นยังแข็งอยู่กินได้แซ่บ
เอ่อ ครับ
เพิ่นแข็งเนาะ
ครับอีกือกินนี่ครับถ้าอีกือถ้ากินกือกินได้นี่โอ้นี่นี่ดอกบักใหญ่นึงข่อยบ่เห็น
คือกิน แข็งแข็ง
อืม
แข็ง
อืม
อุ้ยบางอย่างงามเลยเคี้ยเคี้ย
อืมพี่น้อง
ว้ายนี่กระดอกบักใหญ่เลย
อืม
ว้าย ว้ายว้ายนี่ดอกบักใหญ่นึงงามนึงนี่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 
<laughs> ดีใจ ดีใจครับเนาะ
ตั้งกันเลยอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
อ่า
ตั้งกันเลยอยู่เห็นมั้ย
เดี๋ยว ดอกบักใหญ่พี่น้องโอ้
มันมันมันละมันละ มันเคี้ยบังเงินกัน
อ่ะกาบ่เจ็บบ่ใช้เจ้าบ่มีมาปาดตาเพิ่น
ว้ายบังขาคุณน่ะแข็งถือเลยคุณน่ะใช่ไหมนี่หันเห็นมั้ย
อืม อืม
อืม
อืม
ปาดอดสอนเด้
อืมพี่น้อง อืม
อุ้ยแกงในหวานดีใจอันผ้าผ้าเครื่องเนาะได้สี่ดอกใส่สี่ชิ้นเนาะสี่เพียงเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่หลายมันกับบลมปากต้องผ้าเอาแล้วนี่อุ้ยงามแท้ไปไปไปนี่เบิ่งเกียร์แท้นี่ก่อน อุ้ยน่าแข็ง
ต้องเคลียร์หาเนาะพี่น้องมันหก ครับถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นดอกก็สิออกบ่ไกลกันดอกก็สิย้ายอยู่แถวนี้แหละอยู่ที่ว่าเฮาสิหาเจอบ่เท่านั้นแหละเพราะว่ามันหกเนาะ ก็สิหาไปนำเมื่อไปนำเนาะครับเนาะ ถ่ายพี่น้องมึงกับปลาหก คนยังบ่ทันเข้าแต่ว่า แต่ว่าทันช่วงเฮ็ดออกคักๆนี่หลายแห้งนะครับเนาะเห็ดละโงกก็ยังเต็มเลย นะครับแต่ว่าเห็ดปวก เห็ดปวกก็เห็นอยู่ครับป่านี่แต่ว่าสิบ่หลายปานใด คือผมมาบ่พอช่วงเพิ่นออกบ่จักเข้าไปก่อนบ่จักเนาะ นะครับ มึงพี่น้องหกจนแน่บ่เห็นคน <laughs> หกแห้ง ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องที่มารับชมคลิปของชลคนบ้านดอยนะครับเนาะจะ หาได้แน่ได้หลายแน่ได้หน่อยแน่เนาะแต่ละคลิปก็บ่คือกันเนาะครับเนาะก็ฝาก ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อแต่คลิปใดหน่อยๆเอามาลงให้มึงนะครับเนาะบางทีก็เป็นการนี่ได้ใบติ๋ว
ไม่เตี๋ยวเออ
บางทีก็เป็นการใน สำรวจป่านำนะครับเนาะเพราะว่าเขาป่าใหม่เนาะครับเนาะ
ไปเตี๋ยวไปแกงเขานะ
หลังฝนตกก็บางป่าก็เพิ่งเข้าครั้งแรก
นั่น
ก็เป็นธรรมดา
ว่าน้ำบอกคนป่า
นะครับ สิได้บ่ได้ก็ แล้วแต่โอกาสนะครับเนาะบางทีก็มาช้าก็เพิ่นบางทีก็มาเร็วโพดนะครับ เฮ็ดบ่ทันได้ออกจังซี่เนาะครับเนาะ
การหาอยากหากินมันก็แล้วแต่
นะครับ อืม
ดวงวาสนาคนเฮา
อุดมสมบูรณ์อยู่ครับป่าที่ผมอยู่เนาะแถวบ้านผมอยู่ นะครับ อ่าป่าล้อมอ้อมหมู่บ้านเนาะครับเนาะก็ไปหาทางใดก็ บ่อึดหม้องหานะครับบ่อึดได้แนวสิกิน ก็อยู่ที่เฮาสิหากินนำเนาะเพราะว่า โอ้ตกใจหมด
แห้งร้อนอยู่จ้ะ
เพราะว่าบางอย่างบางอย่างเฮาเฮาบ่กินเฮาก็บ่ได้เก็บมาเนาะครับเนาะ แต่ที่มี ช่วงนี้เห็ดเบื่อก็บ่ทันออกปานใดถ้าเห็ดเบื่อออกแล้วผมก็สิถ่ายให้เบิ่งเห็ดเบื่อนำเนาะครับเนาะว่าเห็ดชนิดใดกินได้กินบ่ได้เนาะครับเนาะเพื่อจะ
เฮ็ด
จะได้บอกพี่น้องว่า กินบ่ได้เด้ออย่าไปเก็บเด้อแม่นบ่
เฮ็ดของเขา
เห็ดของเขา
เออ
นั่น นะครับเนาะ
นี่เฮ็ดของเขาอ่ะ
อืมน่ะได้อีกดอกหนึงดอกหน่อยนะครับเนาะ
ดอกตูม ดอกขาว
อ่านะครับเนาะ โอ้ก็บ่เด็ดขาออก
เบิ่งเบิ่งเคลียร์เบิ่ง อาศัยเลยพายมาโหลดนะของเคลียร์นะ
เพิ่นว่าเพิ่นพ้ออีกพี่น้อง
มันหกเนาะ
อยู่ไสล่ะ นะครับ
เฮ็ดของเขา
เฮ็ดเพิ่นเขาอีกแล้ว
โอ้ย
นะครับ
พอดีงาม
อืม อ่ะสวยสวย
ไม่ใช่ค่ะ ยายมาเลยยายมาเลยนี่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 เต็มเลยป้า
อ่าพี่น้อง เห็นบ่ครับมีแต่ดอกงามพี่น้อง
นี่นี่
เฮ็ดเผิงเขาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาคือบ่แม่นเฮ็ดกินได้ที่ไหนได้เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อ
มัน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 
นี่ดอกน้อยก็มี
ว้ายนี่งามเลยแท้พี่น้องที่บ้านแข็งเด้อบ่ได้เฒ่าเด้อนี่ผลลงมาใส่นี่ บ้านแข็งตีนยังแข็งอยู่งามงามงาม
ที่มันอันนี้เพราะว่าฝนตกลงมาใส่เนาะครับเนาะมันก็เลย
สวยสวย ย้ายมาหอดพี่
มันก็เลยเหมือนกับเอ่อเพิ่นแก่แล้วนะครับคุณ
พี่ พี่ดอกน้อยๆนี่
คุณนะครับ
มัดมันแล้วมันแล้ว
อ่ะ
นี่นี่
พี่น้องสวยสวยนะครับเนาะ
อุ้ยแข็ง ใบใหม่อัน อันนั้นทับเพิ่นไหวเนาะเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้แหละแต่กินได้อยู่นี่
สวยมากเลยนะครับเนาะ
ขาเพิ่นแข็ง
ไป อืม
ว้าดอนแข็งงาม
อารมณ์
แข็งโป๊กเลย อุ้ย ถอดดังจุดหลุด อือ ว้าย
อ่ะ
อุ้ย ได้บ่เนี่ยได้อยู่ยังแข็งอยู่ ขี้ลายได้หน้าตาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใหม่โป๊กแต่ว่ากินได้อยู่ยังแข็งอยู่นะแข็งแข็ง อ่ะอันนี้ก็ได้เวลา สมมาพาขวดแล้วนะพี่น้องเนาะสวยแล้วเนาะ เฮ็ดข้าวกันได้หลายเติบเด้อพี่น้องจ้าคนสมปูสมปูโอ้ยขนาด
หลายอยู่พี่น้องเด้อหลายอย่างทั้งเห็ดปวกไก่น้อยทั้งเห็ดปวก
ได้หลายเยอะจ้ะหลายเยอะทั้งเฮ็ดถั่วกันหน่อยทั้งหยัง
หางนกยูง
ทั้งใบตะหมู
ทั้งใบตะหมูบนะครับเนาะ
ใบติ้ว
ใบติ้วน้ำแหน่ เห็ดเอ่อ
เห็ด เห็ดถั่วกันหน่อยก็ได้
ผึ่ง นะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องที่มารับชมคลิปของชล
ฮะ
คนบ้านดอย Channel นะครับเนาะ
สวยแล้วนะจ๊ะนะ สวยแล้วก็ทุกที่ก็ได้
อ่ามื้อนี้ก็สายแล้วนะครับเนาะเพราะว่าผมทำงานนำเนาะมันก็สิบ่ได้ เอ่อ ถ่ายต่อนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กลับบ้านหาเห็ดยาเห็ดกินนะจ๊ะนะ
เพื่อติดตามคลิปต่อไปของชนมันคนบ้านดอย Channel ด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า